อ้าว วันนี้มาถ่ายซีรีส์เกาหลีกันดีไหมจ๊ะ <laughs> นะครับ มาถ่ายซีรีส์วายนะครับ เป็นพอดีเป็นดารารับเชิญนะ ล้อเล่นครับ <laughs> พอดีมาคาเฟ่แล้วเขาถ่ายซีรีส์กันอยู่เห็นไหมน่ะ เราก็เลยมา ขอเขาถ่ายด้วยนิดนึงนะเนี่ย ทีมงานเต็มร้านเลยเห็นไหมเนี่ย <laughs> เนี่ยทีมงานเขาหมดเลยนะ <laughs> ทีมงานเขาหมดเลย เขาก็อยู่ในร้านกัน เราก็มาพอดีเรามา เป็นลูกค้าเขารายสองรายแรกเลยนะครับ เขาก็มีลูกค้าอยู่บ้างสองสามคนนะ แล้วก็มีทีมงานอยู่ประมาณ20กว่าคนดูดิ เนี่ย ทีมงานหมดเลยเนี่ย รถทีมงานเห็นไหมเนี่ย โอ้โห นะครับ ทีมงานเขาเต็มร้านเลยครับ เราก็มาขอเขาถ่ายหน่อย บอกเอ้ย พี่ขอถ่ายหน่อย ถ่ายบรรยากาศหน่อยนะครับ นะครับเนี่ยไหมแพะเต็มร้านเลยนะครับ ก็ขอแจมกับเขาหน่อยนะ เขาถ่ายซีรีส์วายกันอยู่แล้วเราก็เลยเฮ้ยไปสมัคร casting หน่อยดิ บอกเขาถ่ายซีรีส์วายอยู่จบเลยครับ <laughs> ซีรีส์วายคือพระเอกหล่อนางเอกหล่อนะครับ <laughs> เราไม่ใช่แนวนี้ด้วยแนวซีรีส์วายด้วยนะเฮ้ยแต่พระเอกนางเอกเขาหล่อจริงนะเนี่ยเดี๋ยวดูมีคลิปให้ดู อันนี้ดูแพะไปก่อนเนี่ย เรามาเลี้ยงแพะครับ ทีมงานเขาเลี้ยงแพะ เราก็ขอเขามาถ่ายหน่อย <laughs> นะครับ ทีมงานเขาเต็มร้านเลยครับ <laughs> เราก็มาจอยเขาบอกพี่ผมขอถ่ายหน่อยนะ <laughs> นะครับนะครับ แต่เขาถามเขาแล้วนะว่าชื่อเรื่องชื่ออะไรเขาก็ไม่บอกนะเขาบอกยังไม่รู้เลย <laughs> นะครับ ก็เลยบอกแนะนำเราก็เลยอ้างชื่อเรื่องไม่ได้เลยว่าเรื่องอะไรนะแต่อยู่ในช่องเขียวๆอ่ะอยู่ในแอปเขียวๆอยู่ใน ที่อยู่ในไอ App Store ครับซึ่งจะเป็นแอปอะไรนะ IQIYI อ่ะ iQIYI แล้วแบบมันอ่านว่าอะไรไม่รู้นะครับ ทีมงานเขาก็เต็มร้านเลยนี่แพะเป็นไงแพะนี่รู้งานนะครับ ถ่ายตัวไหนตัวนั้นก็มองกล้องนะ <laughs> นะครับ โอ้โหสุดยอดนะครับ ถามเขาเหมือนกันว่าพี่รับสมัครพระเอกเปล่า <laughs> อยากเป็นพระเอกบ้างครับพี่ แคสไหมพี่ <laughs> บอกพระเอกน้ำหนักเกินค่ะ <laughs> เขารับน้ำหนักพระเอกน้ำหนักไม่เกิน70-80นะ <laughs> นะครับพอดีเราหนักเกิน80แล้วก็ไม่ไหวนะครับ แพะก็โอ้โหแพะนี่รู้งานมากครับโอ้โหดูดิถ่ายนี่แทบจะเอาเข่าชนกล้องเลยอะนี่แพะเพียบเลยนะครับ แพะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้ใช่ไหมมีเข่าด้วย นะครับ ให้เป็นตัวผู้นะ ครับ มีเข่าด้วย ตัวผู้นี่ก็ อ้าวมีสองตัวเว้ยเฮ้ยมีเข่าด้วย ตัวผู้นี่แย่งเขาไปทั่วนะ <laughs> ตัวผู้แย่งเขาไปทั่วเลยดูดิ นะครับ ทีมงานเขากำลังให้อาหารพอดี <laughs> นะครับ นี่เป็นไงเนี่ยเขาถ่ายเสร็จแล้วนะครับ เราก็ ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดูกันเนี่ยเขากำลังเก็บแล้ว นะครับ พระเอกกำลังเดินมาเดี๋ยวดูเลยนะพระเอกกับนางเอกกำลังเดินมา หล่อทั้งคู่เลย เลือกไม่ถูกเลย นะครับ เราก็พยายามไม่ยืนเกะกะเขานะ <laughs> ให้เขาขนเขินอะไรให้เรียบร้อย นะครับ ทีมงานเขาก็ใส่แมสทุกคนครับ ก็ดีครับโปรเทคกันนะช่วงนี้ มันก็ยังมี มาเรื่อยๆนะมีตัวใหม่มาอีกแล้วเนี่ยโอ้โหแบบ ผมละเซ็งมากเลยเนี่ย ไม่รู้ว่า ปีใหม่จะได้เที่ยวหรือเปล่านี่มาแล้วพระเอกนางเอกเขาหล่อใช่ไหมหล่อหล่อ <laughs> ล้อหล่อจังเลยอ่ะดูดิโอ้โห นะครับ นะครับ เนี่ยผมไม่เกิดมาหล่ออย่างนี้บ้างนะ ไม่เกิดมาแบบนี้บ้างนะหล่อๆอย่างนี้นะ ใครรู้ชื่อเรื่องก็แนะนำมาได้นะ <laughs> ผมไม่รู้ ถามเขาก็บอกไม่รู้เหมือนกัน เนี่ยสถานที่เขาโอเคนะนี่คือที่อะไรนะซุ้มไผ่ ซอยจรัญ13บางแวกครับลอง search ดูในเน็ตนะคือเมื่อก่อนเขาเป็นร้านอาหารผมรู้สึกว่าผมมาถ่ายแล้วรอบนึงนะเป็นร้านอาหารนะครับร้านอาหารแล้วตอนนี้เขาขยายมาเป็นคาเฟ่ด้วยเป็นสวนสัตว์ด้วยนะเป็นฟาร์มอ่ะนะครับก็มีหลายๆอย่าง น่าสนใจสถานที่ที่จอดรถดีนะเนี่ยดูดิที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายนะครับ ครับก็มาได้นี่อันนี้เอา อันติสมา test หน่อยนะขับดีขับดีอันติสใครสนใจมาติดต่อได้นะ199,000ฟรีดาวน์จัดได้200,000 กว่านะครับ เนี่ยที่จอดรถกว้างขวางมาเช้าอ่ะ9 โมง 10 โมง